ในส่วนขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีพื้นที่สวนป่าในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ สิบสอง สวนป่านะครับพื้นที่รวมก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่ นะครับกระจายอยู่ในทุกอำเภอนะครับในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นพื้นที่ไม่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ก็เรียกชายขอบนะฮะไม่ไม่ได้อยู่ติดเมืองเท่าไหร่ชายขอบที่อยู่ติดกับพื้นที่อนุรักษ์ของกรมอุทยานแห่งชาติด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับก็อยู่นั้นนะฮะแล้วเราก็มีการประเมินแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับจากการประเมินคร่าวๆนะครับก็มีในแต่ละปีเนี่ยเราสามารถที่จะดูดซับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะจากต้นไม้นี่แหละครับจากต้นไม้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเท่านั้นเองก็ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เมื่อตีมาเป็นก๊าซเรือนกระจกมีอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับแต่เราก็คาดหวังว่าในพื้นที่สวนป่า ของอปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ต้นไม้ก็สามารถที่จะดูดซับนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการ พี เอ็ม สองจุดห้า มาได้ไม่มากก็น้อย